หอยเชอรี่นะจ๊ะ หอยโข่ง หอยนา <laughs> อยู่ในทางนี้เอิ้นหอยเชอรี่ ก็สิทำการต้มนะจ๊ะ ต้ม ล้างๆ ดีๆ ก็มาต้ม กวนดีๆ ต้มกินกับตำหุ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ต้มกินตำแจ่วซีฟู้ดเนาะ <laughs> ตำแจ่วซีฟู้ดคืนแบบ ต้มยามอันกินฮ้อนๆ จั่งแซ่บ บางคนเขาสิแกะหัวออก แกะหัวแกะตาออกซะก่อน จั่งค่อยกิน จั่งกิน เฮาสิต้มก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไป ก็สิไปเก็บอันนั้นมาใส่พร้อมเนาะ คันมีส้มก็ใส่ส้มใบบักขามเนาะค่ะ จั่งสิแซ่บ ให้ออกส้มๆ นัวๆ เค็มๆ เกลือจักหน่อยค่ะ ค่อยสิแซ่บเวลาต้มหอยนะคะ ใส่ใบขามอ่อนลงไปค่ะ ปิดฝาไว้นะคะทีนี้ ปิดฝาไว้ก็รอจนหอยสุกค่ะ เราค่อยเอามาแกะออกค่ะ ต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ มาเปิดเบิ่งว่าสุกหรือยัง ชึ้ง นี่ สุกหรือยัง สุกหรือยัง ต้มสุกแล้ว ฝาทางหน้าเพิ่นก็สิหลุดออกนะจ๊ะ เห็นบ่คะ โอ้ย มืด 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 เอ้า คือมืดแท้ ต้มสุกแล้วค่ะ ต้มสุกแล้ว อันนี้สิ เฮาก็สิไปแกะหัวกันเลยค่ะ
แปรงอยู่ไส แปรงฟันแล้วก็แล้วต้นตัว
แกะเฟืองอยู่แบบ
ตัวอยู่เฮือนยังอัน เดี๋ยวแปรงถูเลยได้จะว่าเสียกับถีบอยู่นี่
น้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> ให้ลูกสาวเพิ่นตำให้นะจ๊ะ จิ้มซีฟู้ด กินกับอันต้มหอยนะจ๊ะ แซ่บๆ เลยค่ะ สีสันเป็นตาเผ็ดแท้ แซ่บของเพิ่นอยู่ดอกซิมละ <laughs> มากินนำกันค่ะ